สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย ฝันว่าคนเอิ้นไปเอาเลข ได้มาทั้งสามตัวและสองตัวงวดนี้ขอให้แม่อย่าอั้นก็แล้วกัน นี่เป็นคำเว้าของพ่อโต้งนะครับผมที่ว่าเพิ่นฝันนะครับ ว่ามีคนเอิ้นเพิ่นหรือว่าส่วนพ่อโต้งไปเอาเลขนะครับผมก็เลยนะครับสิเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะครับผมหรือว่าในคลิปนี้นะครับหรือว่าในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมอีกบ่กี่มื้อแล้วนะครับผมเลขก็จะได้ออกพอดีนะครับได้เข้าไปหาพ่อโต้งนะครับพ่อโต้งเพิ่นก็เลยนะครับเว้าสู่ฟังนะครับว่างวดนี้ฝันดีนะครับผมฝันดีกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับผมนี่เป็นคำเว้าของพ่อโต้งสร้างนุได้ยินนะครับผมก็เลยนะครับขอนะครับอนุญาตคุณพ่อนะครับได้เอาเรื่องราวความฝัน หรือว่าตัวเลขแนวทางนะครับผมสิเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในช่องช่างนุพารวยนะครับสำหรับผู้ใดเขามารับชมแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนุพารวยนำเนกันแล้วกันนะครับผมสำหรับนะครับความฝันนะครับของพ่อโต้งเพิ่นฝันว่าเพิ่นฝันว่านะครับผมเพิ่นว่าอยู่ซื่อๆนะครับเพิ่นว่ามีหมู่นะครับมาเอิ้นนะครับมาฮ้องเอิ้นเพิ่นบอกว่าสิชวนไปเอาเลขไปไปไปเพิ่นว่าไปอันกูสิพามึงไปเอาเลขไปไปพุ่นพุ่นเขาอยู่อันอยู่ทงหน้าพุ่นเขาว่าเพิ่นก็คิดนะเฮาไปเอาเลขผู้ใดสิไปเอาเลขเพิ่นว่าเพิ่นก็คิดนะครับเพิ่นก็เลยเอานะครับได้เสียนะครับเพิ่นได้เสียไปเพิ่นก็เลยใส่ละไปนำกันเลยย่างไปเด้เพิ่นว่าย่างไปหมู่มันก็ฟ้าวฟ้าวเพิ่นว่ามันก็เทิงย่างสิเทิงแล่นจักสิฟ้าวหยังเพิ่นว่าย่านมันบ่ทันย่านเพิ่นบอกเลขก่อนเขาสิบอกเลขก่อนบัดพอไปกดนะครับอ่าไปไปถึงปรากฏว่านะครับคุณพ่อนั่นเพิ่นก็ไปนำหมู่คนก็ยืนอยู่หันยืนซ่องหน้าซ่องหลังอยู่หันนะครับบางคนก็นั่งบางคนก็ยืนปรากฏว่าพอไปฮอดแล้วอยู่อยู่เดินนะครับเพิ่นว่าอยู่ทงหน้าอยู่ทงหน้าปรากฏว่าเห็นเด็กน้อยนะครับเป็นเด็กน้อยเป็นเด็กน้อยผู้หญิงผิวดำนะครับหัวก็ยิกแหน่ย่องหยองแหน่เพิ่นว่าเป็นผู้หญิงนะครับผมสั้นเพิ่นว่าผมสั้นแล้วก็ผิวดำเพิ่นว่าตัวดำนะครับผิวดำบานนี้นะครับผมเพิ่นไปฮอดแล้วคนกะนะครับยืนเบิงนะครับยืนเบิงทั้งยืนทั้งนั่งก็มีนะครับผมบานนี้เด็กน้อยปรากฏว่าเด็กน้อยคนนั้นใส่ชุดขาวที่ว่านั่นผิวดำนั่น เพิ่นเป็นร่างทรงนะครับ แต่บ่ฮู้ว่าผู้ใดเป็นคนมาทรงและผู้ใดเป็นคนเข้าเพิ่นบ่ฮู้ฮู้แต่ว่านั่นเป็นเป็นเด็กน้อยผู้หญิงนะครับ อยู่ซื่อๆนะครับ เพิ่นก็ยืนนะครับ เพิ่นก็ยืน เพิ่นก็ยืน เพิ่นก็ซี้ไปนะครับ รอบแรกอะเด็กน้อยผู้หญิงนั่น เพิ่นก็ซี้อ้อมเลยนะครับซี้อ้อมนะครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นเว้าหยังกัน เพิ่นเห็นแต่ว่าซี้นั่นย่างซี้อ้อมเพิ่นว่าบ่ฮู้ว่าซี้อีหยังหรือว่าเว้าหยังเพิ่นก็เลยพากันแล่นกันฟ้าวเข้าไปกับหมู่เพิ่นนะครับพอเข้าไปฮอดแล้ว เพิ่นก็ไปยืนนะครับ ยืนเบิ่ง บาดนี้นะครับ เด็กน้อยผู้นั้น มันละตะโกนออกออกมามันว่า ออกแล้วเลขออกแล้ว บาดนี้ได้ยินเสียงนะครับ เสียงผู้หญิงผู้เฒ่า ออกตัวได้ล่ะออกตัวได้ล่ะจ้าเพิ่นว่าจั่งซี้ บาดนี้ เด็กน้อยผู้นั้น มันก็หัวนะครับ หัว แต่เพิ่นว่าเสียงหัวน่ะเป็นเสียงผู้เฒ่าเบิ่งจั่งคือเสียงผู้ชายนี่ล่ะเพิ่นว่า เสียงผู้ชายนี่ล่ะคือสิมาเข้าเด็กน้อยผู้หญิงผู้นั้นเพิ่นเฮ็ดเป็นเสียงใหญ่เพิ่นว่าจั่งซี้นะเพิ่นก็หัวเฮ้อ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 เพิ่นว่าหัวแล้วนะครับ พอหัวแล้วปรากฏว่า เพิ่นก็ยกเลขหนึ่งขึ้นจังซี่ครับยกนิ้วขึ้นจังซี่เพิ่นก็หัว <laughs> ออกแล้วออกแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้ บาดนี้ แม่หญิงผู้นั้นเพิ่นว่า ตัวใดอีกล่ะจ้าเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นละเว้ามาบาดตัวที่สองนะครับ เพิ่นก็ยกมือจังซี่นะครับเพิ่นก็หัวฮ่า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 ว่าน่ะ ออกแล้วออกแล้วเพิ่นว่า พอแล้วไปนะครับบาดนี้ เพิ่นก็ยกต่ออีกนะครับ ยกขึ้นมาอีกนี่เพิ่นก็หมุนอ้อมอ้อมหมุนอ้อมเลยนะครับให้ให้คนที่ว่าไปนั่นอ้อมหมดแล้วนะครับก็ได้มาแล้วสามตัว บาดนี้ อยู่ซื่อๆนะครับ เพิ่นก็ว่า กูสิให้มึง กูสิให้พวกสูนะครับเนาะเพิ่นว่ากูสิให้พวกสู รวยทั้งบนทั้งล่างเพิ่นว่าแนวนี้เพิ่นก็ซี้นิ้วลงจังซี่บาดนี้นะครับเพิ่นว่าหลังจากเพิ่นเว้าแล้วเพิ่นซี้นิ้วลง เพิ่นก็ยกนะครับบาดนี้เพิ่นยกเพิ่นยกแล้วยกมือซ้ายเด้เพิ่นยกมือซ้ายแนวนี้ ยกยกอ้อมพออ้อมแล้วบาดนี้ เพิ่นก็เอาเหล็กกำกำปั้นใส่แนวนี้บาดนี้นะครับ อีกเพิ่นก็อ้อมอีก พอแล้วนะครับเนาะพอแล้วบาดนี้เพิ่นก็หัวบาดนี้พอยกโซ่แล้ว เพิ่นก็หัวถืกใจหลายเพิ่นว่า ฮ่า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 เพิ่นว่าสิเพิ่นก็หัวนะครับเป็นเด็กน้อยผู้หญิงดอกแต่เพิ่นน่ะเฮ็ดเสียงห่าวเพิ่นจะนึงคือเสียงผู้ชายนะครับ ผมเพิ่นฟังว่าคือสิเป็นเสียงผู้ชายนั่นล่ะ บาดนี้เพิ่นก็ว่าออกแล้วเลขนี่ละออกแล้วเพิ่นว่า พอหลังจากหันเด็กน้อยผู้นั้นเพิ่นก็นั่งลง พอนั่งลงแล้วเพิ่นก็คือจังเพิ่นสวดมนต์ของเพิ่นนี่ล่ะไปสวดมนต์สวดหยังไป บาดนี้นะครับ หมู่เพิ่นนะครับ ที่ว่าไปนำกัน เพิ่นก็เลยนะครับล้าวแขนนะครับล้าวแขนจักสิพาไปเบิ่งไปเบิ่งอีหยังอีก ดึงแขนเพิ่นไปแฮงเพิ่นว่าเพิ่นเลยสะดุ้งตื่นเลยนะครับพอโต้งว่ามันดึงแขนแฮงนะครับ เลยสะดุ้งตื่นขึ้นนะครับเนาะ นี่ละเพิ่นก็เลยว่านี่ละความฝันของพ่อโต้งนะครับก็มีซ้ำนี่ละนะครับ แต่พ่อโต้งเพิ่นบอกว่า บ่เคยฝันจังซี่มาก่อนนะครับแล้วก็ ฝันจังซี่เนี่ยเพิ่นว่าบ่เคยแล้วก็เพิ่นเกี่ยวกับไปขอเลขหรือว่าไปเบิ่งร่างทรงที่เขาเข้าเพิ่นก็บ่เคยไปจักเทื่อนะครับ เพิ่นบ่เคยไปจักเทื่อแต่จังไดนะครับมาฝันแนวนี้นะครับเพิ่นก็ว่าหรือว่ามันสิเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าบ่บังเอิญบ่นะครับเนาะเพราะว่า เพิ่นได้ทั้งสามตัวกับสองตัวแล้วก็แถมในอ่าร่างทรงนั้นเพิ่นก็บอกว่านะครับว่า เลขออกแล้วเพิ่นว่าแนวนี้เพิ่นก็ให้ยกมือขึ้นให้ทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวแล้วก็ที่แน่ๆก็คือ พ่อโต้ง จำได้แม่นเลยนะครับจำได้แม่น นะครับ บ่มีขาดบ่มีเคลื่อนแท้พ่อโต้งว่าจำได้ทั้งสามตัวแล้วก็สองตัว แต่ที่สำคัญนะครับพ่อโต้งเพิ่นก็ย้ำนะครับกับช่างนุว่า พ่อนี่เพิ่นว่าบ่เคยนะครับไปเบิ่งนะครับเข้าเขาทรงหรือว่าไปเบิ่งเลขแนวนี้มาก่อนนะครับแต่จังไดก็ได้มาฝันเห็นนะครับมันก็แปลกบางนึงเพิ่นว่าอ่าพอดีช่างนุเขาไปหาเพิ่นก็เลยอ่ะนะเล่าสู่ฟังนะครับผมเพิ่นก็เอามาฝากบัดนี้นะครับนอกจากสิได้มาสรุปตัวเลขแนวทางนะครับผม อ่าในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับช่างนุก็ถือว่ามานอกสถานที่นะครับก็บ่ได้ขึ้นกระดานให้นะครับผมก็สิขึ้นเป็นตัวเลขให้กันแล้วกันนะครับผมสำหรับสามตัวนะครับที่พ่อโต้งเพิ่นได้มานะครับจากผู้หญิงนะครับที่ว่าชุดขาวแต่เพิ่นเป็นคนผิวดำนะครับผมที่เพิ่นให้มาก็คือ หนึ่งเก้าสองนะครับผมหนึ่งเก้าสองหรือว่านะครับจะตัดเล่นสองตัวอาจจะเป็นหนึ่งเก้า หนึ่งสองนะครับผมหรือว่าเก้าสองนะครับผมแล้วก็สำหรับเลขเก้ากับเลขหกนะครับเนาะเพื่อมันปีนกับหัวอาจจะเป็นหนึ่งหกสองนะครับผมหรือว่าหนึ่งหกหรือว่าหกสองนะครับผมแล้วก็สำหรับสองตัวนะครับเลขสองตัวนะเพิ่นได้มากก็คือสองศูนย์นะครับผมเม็ดเดียวสองศูนย์นะครับผมแล้วก็นี่นะครับก็เป็นตัวเลขแนวทางนะครับที่พ่อโต้งนะครับเพิ่นได้เอามาฝากหรือว่าได้เล่าเรื่องความเล่าความฝัน ได้เอามาฝากนะครับผมท่านผู้ชมในวันนี้นะครับผมผู้ใดเข้ามารับชมแล้วกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับช่างนุพารวยก็สิได้อำลาพาจากท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับช่างนุก็ถือว่ามาอยู่ข้างนอกนะครับพาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับผมเพื่อว่าอ่าหรือว่ามาล่านะครับเรื่องราวความฝันนะครับมื้อนี้นะครับผมได้ออกมาหานะครับคุณพ่อนะครับถึงบ้านนะครับก็เลยได้เปลี่ยนสถานที่นะครับที่ว่าอ่ามาเล่าเรื่องราวความฝันหรือว่าตัวเลขแนวทาง สำหรับมื้อนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ